ซึบนั่นครับเรียบร้อยครับโอ้ย โยนหมาลงน้ำเลยเดียวนี่วะนี่
สวัสดีครับ บ้านแหครับมื้อนี้มากินปลาก้อยปลา
ไปละเอาใส่
ครับนายพัน
นี่ครับนายพันครับ
นี่ครับเอาขึ้นมาสดๆใหม่ๆ
เดี๋ยวจะพาก่อน
หลุดมืออีกซะละกู
<laughs> เสี้ยนปลาหลุดครับเกินเสี้ยนปลาหลุดเดี๋ยว
จับดีๆจับเงือกมัน
ผูกไว้ก็ได้รอบนี่
นี่ครับเดี๋ยวจอบกำลังจอบครับจอบ
กินก้อยปลาน้ำกันครับมื้อนี้
เบิ่งนายพานมัน นี่นะครับจอบปลาบอลครับนี่โมโหว่าปลาสีบอลเห็นบ่ นี่ครับจอบปลาบอลครับ นี่ครับนายพานครับนี่ผู้นั่งคนนั่งถาโอ้ผู้นั่งถา นายพานเอาให้มันเลยนายพาน เบิ่งครับโอ้นี่
ขาเสื้อ
<laughs> มีเขาแนวขาเสื้อ แต่ว่าลงกองมาเลยครับแนวขาเสื้อ
ปล่อยไปนี่ดิ จนมือ
เอาขึ้นมาไกลอยู่นี่มือบาดเลย
คุณครับผู้หนึ่งคนอยู่กลางน้ำผู้เดียวนะครับ บ่ขึ้นครับ แซ่นั้นผุนเย็นดีเห็นป่ะ ใครก็พวกอยู่ตรงโขกอยู่
เจ้าขึ้นลงเฮีย
บ่แล้วมันนี่สินี่อยู่นี่
โอ้นี่เอานี่บรรยากาศ นี่มี
ปะ
เบิ่งคนหมันบ่นี่
พี่ครับ
นี่เม่น เพิ่นใดของเพิ่นอยู่ครับ
ผูกไว้วันกล้วย
ลามเสียกไว้เลยครับมันธรรมดาเลยครับมึงแน่น โอ้เห็นบ่ เห็นบ่เห็นบ่ ลามไว้มันมั่วแน่น มันมั่วหน่อยเลยครับ โอ้นี่พอสิกินด้วยครับพูดนะ
กูไปไกลเนี่ย
นี่ไผไปหับเจ้าได้คุณ
วันว่ากูสิ วันนี้
ซึบนั่นครับเรียบร้อยครับโอ้ย โยนหมาลงน้ำเลยเดียวนี่วะนี่ โอ้ยตายตายตายเสียวัดเลย มันบ่เอา ตัวไหนมันบ่ครับรุ่นนี้มันเอาแต่ตัวไงเพิ่นบ้านแต่ปลาไง
หมามีเขาอีก
นี่ครับนี่เพิ่นโอ้ยหูนพอมันพูนมัน โอ้ยโอ้ยกล่องสั่นเนาะเนาะ มือสั่นว่ะ
หอดเด้อบ่เห็น
โอ้ยจัง เอ้ยครับบ่ะมุดแล้วป่ะในปลาไงเด้อ ว่าในปลาไง
เทไปปานเอา
กระติกหลังรถมีอยู่จ้ะกระติกอันเซเว่นน่ะ
หน่อยๆเองตัวนั่น
ไม่ไง บกบีดดอก
ปลามันใหญ่บ่
โอ้ยปลาบ่พอเราปลาเห็นปลาอะไร
เดียวกับเบิด
นี่ครับก่อน วานแหเพิ่นก็สิจอบบอนครับนี่มันสิ จอบบอนเมื่อปานขึ้นมึงเลย แต่เห็นมันจอบนี่ครึ่งชั่วโมงครับแต่ว่าในวานอยู่ไหม
โอ้ย
เอ้ยจักสิวานยามเลยก่อนนี่ไทบ้านมันก็อยากเบิ่งน้ำเลยนี่ นั่งถ่าจอบปลาบ่อน ส่องผมมันไม่อย่างไรครับมีแต่ไม่สาระไม่อย่างดอก
เอ้า
พอได้เบิ่งไปหัวคำเพื่อนๆ
คือว่ารัฐบาล บ่มีหยังดอกเพิ่นว่าบ่มีหยังเฮ็ดให้หยังป่วยอยู่
โอ้ยกับส่องเขาไม่สาระอะไรมากมาย
โอ้ยนี่ก็บอก
นี่ผ้าไทยบ้านเบิ่งการหาอยากหากิน
หรือมันแกนอยู่หัน
สวบนั่นครับโอ้ยสวยงามครับนี่กองเบิ่งเพิ่นวานแหนี่เห็นบ่นี่
โอ้ยเขียนเลยไป
โมเมนโยนหมาลงน้ำ
เสียงซื้อ
ครับบันนายดาวเพิ่นกำลังสางแหครับ เบิ่งครับนี่การวานแหสิโยนหมาลงน้ำหรือวานแหครับ โอ้ยมันสิได้วานมันโยนหมาลงน้ำบ่เนาะ จ่อไปครับ
โอ้ใหญ่แห้งเลยตัวนั้น
ครับมันหลุดแมนอยู่ ลูกเคยโยนหินลงจังไรเพียนี่
เสียนางเคยนี่ ดีตายอยู่
ไม่ ลูกเคยก็ยังนอนเนาะ โยนหินลงน้ำมันตัวบ่เฒ่าว่าเอ้ยบ่แม่นจังได๋กูเห็นหนทางแหวหันมา
ต้องอ้อมไปคุณเนาะ น้ำตื้น น้ำตื้น
โอ้ยปลาแหงก็ตายมันตื่นแล้ว นี่ครับบันเพิ่นสิบานแหซุ่มครับ นะครับเริ่มนี้คือการวานแหซุ่ม ครับนะครับ
ปันกล้องระวัง
มาแล้ว นี่อยู่ไกลกันมันเสื่อมจากกันด้วยครับแนวนี้ หัน
อ้วนอันดาไป
มีเองจังก่อนนี่โอ้ยแต่ไร ใครครับเพิ่นยังได้ปลาตองครับตัวนี้ครับเอาโซ่เลยครับโซ่เลย
เป็นบักง่ายเลย
โอ้โด่งไงครับขาดโลอยู่วัง
เก่า
8-9 ขีดเดียวครับ
เก่าขีด
ยายมาหัดเอากูขึ้นแนวนี่ โอ้ยตายตายตาย เมืองส่งคนสีมันครับนี่ ปูนครับทั้งปูนทั้งบันไดครับมัน
ไก่เด้อ
อยู่ไกลครับ เป็นยังไง ผมยิงว่าจับขึ้นดึงปะ
ไป
ครับนี่ครับนี่มันเอาปลาขึ้นทำโอ้ย ไงครับไงครับโอ้ยมันเกี่ยวขามาครับนี่ โอ้ยนี่การเอาเหียขึ้นนะครับ
ปลาดุกไง
นี่ เบิ่งยกขึ้นเบิ่งเบิ่ง เบิ่งครับพี่น้อง
โอ้ยปลาดุกหน้าตัวนั้น
โอ้ยใหญ่ครับกัน
เนียน
ยกขึ้นเบิ่งครับ
ยังมีเลย
ปลาดุกใหญ่ครับใหญ่ครับ
มา
เอ้ยมาทานเลย นี่ หาอีกกินเนี่ยอย่างนึงครับบัน ให้หนูครับ นี่เบิ่งเนี่ยเพิ่นกำลัง หาหู เบิ่งกำลังหาหูหนูครับ ทีมงานนายพัน นี่ครับมันกำลังทางครับ บางนาในพันมันตะมันหมู โอ้คุณครับทางหนูครับ นี่ครับมันกำลังเคลียร์ทางครับ นี่เมนูต้มปลาครับ
เจ้ายกไม้คิดว่าสิไป
นี่ครับเครื่องนี่ตะไคร้
หลายโลอยู่
พริกเผา กระเทียมเผา หอมเผา
นี่ครับพอดีน้อยเลย ไม่ว่าไม่กูถอดเลยผมบอก
เอาลงหมูเลยครับ
โอ้เอาไปรถ
มันจะมี
มาเดี๋ยว ลงตุ่มมังหลุมนี่ก็น่ามันสิไม่เคยบ่มีปลาบ่อนนะ
ไว้ตุ่มเนี่ย
มันจะได้เม็ดได้หลาย
ปอกทำอะไรทำหนึ่งเอาลงครับมันจะหอม
โอ้ยเรื่องทางอย่าไปทาง
แห้งจักเดียวเลย
บ่ไม่แห้งครับ
เดี๋ยวไปตุ่มไปเบิ่งเอาปลาออกที่ละกระถังจากกระมัง
เอากระมังไป
เฮ็ดกินอยู่บ้านเฮาก็สิซ้ำๆนี่แหละครับ
มันมีกระมังอีกบ่เนาะนี่เนาะบ่มี
นี่เฮามากินข้าวไก่ครับนี่กินข้าวอยู่ร้อยเอ็ดครับ
โอ้ยบนเสียวผมเลยเนาะใส่ปลา
ไปมาแล้วดีเดี๋ยว
อัดไปหมด
บ่ปลาหน่อยได้อยู่เด้ปลาเดี๋ยวนี้ผมมา
ไปให้ก้อย
เดี๋ยวไปเหยียบ
เอานี่มื้อนี้มีต้มปลา ต้มปลามีไข่แดงครับนี่เดี๋ยวใส่ไข่แดงพร้อม
ใส่
ไปหมดแล้วหมดเลย
ไปครับนี่โอ้ยเบิ่งเลยอยู่ลำโพง บรรยากาศของความสุดยอด
ไฟบ่ดำเขานี่
บูเครื่องงงครับนี่
นี่ไทยปลาคอน้ำเงี้ยว
ตำในตำหนึ่งบ่
ขังนี่นะ
นี่ครับเดี๋ยวผมจะไปเดี๋ยวใส่นี่
มาถึงก็ใส่กันปลาคอ
ผม ทีมใส่
บรรยากาศสุดยอด
เอาก่อนเอาไว้ได้ก่อนดีกว่า
เดี๋ยว
มะขามเปียก
หลุมหนึ่งก็น่าเลย
เปียก
ใส่หมดแดงนี่พี่ใส่หลายนี่
ใส่น้อยเดียวใส่มีรสซื้อ นี่แนวขาอะไรครับนี่เกลืออีสานครับนี่โอ้ย
เทเสียงเสียงแม่
แต่จะมาเขาเลย
นี่เด้อถัง
โอเซมาเขาหัวได้ป่ะครับ
ไปคือมาเขาใส่สุดรถ
นี่ครับโอ้ปลา เบิ้งใส่ครับเบิ้งใส่มาทาน ครับ อันนี้มีตัวไงครับ เบิ้งอันปลาปากอันนี้ยกเบิ้งนะครับ เบิ้งใส่ปลาปากครับ โอ้ใส่มาทานนะครับโอ้ ใหญ่ครับ
ได้มาทานนะครับ
ครับ นี่ครับบ้านเฮาหากินนะนี่ครับโอ้นี่คนนี้ครับในหนาได้พันครับ มื้อนี้ว่าหากินไก่ครับ มะเขือเทศมะเขือเทศ มะเขือเทศลงไป
ได้ไหมครับ
เกลือครับ ข่า
เดี๋ยวเฮาสิพาไปเบิ่งหน้าตามันได้บาน หน้าตามันได้จ้าหน้าตาก็จะประมาณนี้ต้มแบบลาวๆอีสานอีสานเครื่องหลายๆแซ่บ ต้มปลาคอใหญ่
นี่ครับ อีกเมนูครับเมนูก้อยปลาครับ บ้าวนี่ก็กำลังจัดการครับ
นี่แหละ เขาปลาฤดูย้อนซอยนี่แหละ
นี่ครับ อีกอันหนึงครับเมนูคนเฮ็ดเมนูอย่างนี้ มกไข่บ่แม่นบ่
มกไข่ครับ
มกไข่มกไข่ บรรยากาศ สุดยอด ครับปลาเผาใส่
ขออนุญาตถอดเสื้อได้ล้างเสื้อ
ครับ นายพรานมันเฮ็ดเดี่ยวคนก็ไม่เฮ็ดให้กินกินอีกบัด
ไม่ทันจะไปเคลียร์แล้ว ไอ้แบงค์ซ้ำดิเบิ่งไอ้เหลี่ยเนี่ย
ก้อยปลาครับบัดนี้กินข้าวครับ ทั้งคนไปหากับไปหาเข้า แผนกเฮ็ดแนวกินกับมาเฮ็ดมาครับมาเบิ่งห้ามบดแดงน้ำกันบัด
โอ้บ่มักแต่ห้างบ่แดงครับกัดเจ็บ
นี่ใส่กันเหรอห้ามบดแดง
นี่ห้างบ่แดงนี่ นี่
นี่ห้างหน่อยเหีย
นี่มีอยู่
มาลุ้นน้ำกันครับมันจะมีมดแดงบ่โตมันบ่นี่ โอ้เห็นแล้วครับเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว โอ้ยหั่งนี่ก็ได้
สองสามห้างครับโอ้ยมีใครวะ
ดูนี่
มีใครเลย
โอ้ย บ่แม่นเฮ้ยบ่แดงนะครับโอ้ยเจ็บ
<laughs> โอ้ย บ่น่าเข้าใกล้เลย เจ็บปวดขาครับนี่โอ้ยมันกัดนี่ เมนู
ป่ะ ตกกาว
ไข่ครับโอ้ไข่บ้าน
ตกหลายบ่แซ่บ
ผักมันโอ้ยหมกสำเนียงจังได้ยังกัน นี่ครับก้อยกุ้งครับ บอสเนี่ยจัดการแล้วเอาละเอาละ มันสี่เหลี่ยม นี่ครับ
เขาวิจัยมาแล้วว่ามันบ่เป็นหยัง
นี่ครับ นาวพริกข้าวคั่วแซงไปครับพี่น้อง นี่ครับโอ้ก้อยปลาครับ
สารพัดครับ
สิ่งที่ขาดอะไรคือปลาแดกครับ
ปลาในปลา พอปลานี่มีหมด
ปลาแดกปลาแดกกับแซ่บรส
บ่ได้ไปกันบ่
เทียด ครับน้ำเดือดแล้วอ่ะนี่เอาปลาลงครับบัด ใส่แป๊บเดียวพอใส่ปลานี่ ปลาคอไงปลามีตัวไงครับ
มึงหน้าตาไม่ได้บานพี่น้อง
ครับบันมากินเขาแล้วครับบันนี่ โอ้เนี่ยกินกัน
เล่นพาต้มบาน
ปลาเผา
มาครับเรื่องของเขาครับ
เจียว
ก้อยกุ้ง
นี่ครับ
อร่อยก้อยกุ้ง
มันเสียบมาเตือนครับ เดี๋ยวเราย่างต้มปลาครับย่างต้มปลาอย่างหนึ่ง
เจ้าแบบแซ่บ
ใส่บ้านสบีมั้ง
ครับต้มปลาครับ โอ้ มันคักเป็น
ได้ก็ปลากับบ่จักดอก
ครับนี่
ให้ก็ใส่
เขาก็น้ำโอ้คนกินไป ครับคลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้ครับรอคลิปหน้าจังหวานไหมครับ โอเคครับสวัสดีครับ